อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์ครับที่วัยรุ่นเขาชอบคุยกันว่าไปกินเบียร์หะลาลมานี่จริงหรือเปล่าครับมันมีส่วนผสมอะไรที่ผิดหรือเปล่าอาจารย์ช่วยไขปัญหาทีครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่นักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ในวันนี้เรามีประเด็นสำคัญที่จะมาพูดคุยและมาสร้างความเข้าใจให้กับนักเรียนทุกคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ที่มีการเอาเบียร์ที่บอกว่าฮาลาลมาขายที่งานสำคัญที่เป็นหน้าตาของพี่น้อง Muslim เรานั่นก็คืองาน maolid ก่อนที่เราจะพูดประเด็นนี้นะครับครูอยากจะนำเสนอว่าในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการดื่มสุราก็ยังมีเกิดขึ้น พอยุคก่อนที่ท่านนบีจะทำการเผยแพร่ศาสนา Islam นั้นอยู่ในยุคของยาฮิลียะห์ เป็นยุคของป่าเถื่อน ทั้งฆ่า ทั้งฉุดลูกสาว คนอื่นไปทำซินาลักขโมยแล้วก็มีการดื่มสุรา หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการปฏิวัติ กลุ่มชนเหล่านี้ จนกระทั่งได้รับรู้ในเรื่องของสัจธรรมแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่บางอย่างบางประการก็ยังไม่ถูกห้าม เช่นเรื่องของอัลคอมรูที่เรารู้จักกันเป็นภาษาไทยว่าสุรา ในขณะที่อยู่ที่เมืองมักกะฮ์ก็ยังไม่ห้ามในเรื่องของการดื่มสุรา หลังจากการอพยพมาสู่นครมะดีนะห์ ก็ยังไม่มีข้อห้ามในเรื่องของการดื่มสุรา บรรดาชาวเมืองมะดีนะห์ ชาวเมืองมักกะฮ์ที่อพยพมานั้น ก็ยังทำมาหากินด้วยกับการเล่นการพนัน การขายสุราแล้วก็การดื่มสุรา หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มาสั่งห้ามเป็นระยะ เป็นระยะ ไม่ได้ห้ามเลยนะครับ ถ้าห้ามเลยเนี่ยจะมีปัญหา นี่คือจิตวิทยาในการเผยแผ่สัจธรรมแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จึงใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ายัสอาลูนะกะอานินคอมรีวัลไมซิร กุลฟีฮิมาอิสมุนกะบีรูวะมานาฟิอุลินนาซิวะอิสมุฮุมา อักบารุมินนัฟอิฮิมา พวกเขาได้ถามเจ้าเกี่ยวกับเรื่องสุรา และการพนัน เจ้ามุฮัมมัด จงตอบกับพวกเขาเถิดว่า ทั้งสองนั้นมีโทษอย่างใหญ่หลวงและมีประโยชน์ต่อบรรดามนุษย์และโทษของมันใหญ่กว่าประโยชน์ อยู่ในซูเราะห์อัลบากเราะห์อายะที่219ในอายะอัลกุรอานนี้ ก็บอกนะครับว่าโทษของสุรานั้นใหญ่หลวงมาก พอดื่มแล้วเกิดอาการมึนเมาไม่สามารถที่จะควบคุมสตินี่เป็นเครื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาบอก หลังจากดื่มสุราเขาไปละหมาดกัน ปรากฏว่าพอละหมาดแล้วมีการละหมาดเกิดการสับสนเกิดขึ้น อ่านผิดอ่านถูก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกห้ามอีกท่อนหนึ่งนั่นก็คือยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตักรอบุสศอลาตะวะอันตุมสุการอฮัตตายาละมูนามาตะกูลูโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายจงอย่าเข้าใกล้การละหมาด โดยที่สู่เจ้าทั้งหลายเกิดการมึนเมาจนกว่าสู่เจ้าทั้งหลายจะรู้ในสิ่งที่พวกเจ้า กล่าวออกไป คำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งห้ามเป็นระยะเป็นระยะ สุดท้ายพอสั่งห้าม ขั้นสุดท้ายเลย อินนะมันคอมรูวัลไมซิรูวัลอันซอบูวัลอัสลามูริจซุนมินันอามัลิชัยฏอน ตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้ามอย่างชัดเจนนะครับบอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายแท้จริงสุรา การพนันการบูชายันการเสี่ยงทายเป็นสิ่งที่ชั่วช้าจากการงานของพวกชัยฏอน เพราะฉะนั้นเราได้ความอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่า สิ่งที่มันมีการเจือปน ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ หรือน้ำผลไม้ที่เขาหมักจนกระทั่งมีแอลกอฮอล์เกิดขึ้นสุราเบียร์ไวน์วิสกี้ต่างๆเหล่านี้พอมีแอลกอฮอล์มาเป็นส่วนผสมนั่นคือสิ่งที่ต้องห้ามประเด็นที่ครูได้เกริ่นมาตั้งแต่ที่แรกนั่นก็คือ เรื่องของ มีการโฆษณาสินค้าตัวหนึ่งในงาน maolid กลาง ที่บอกว่าเบียร์นั้นฮาลาล เรื่องนี้ไม่แปลกครับเพราะว่าในประเทศกลุ่มอาหรับต่างๆ เขาเคยมีการขายมาช้านาน ในตอนที่ครูมีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์ในปี 28 ครูก็เคยเห็นแล้วเขาเขียนว่าเบียร์ ปราศจากแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มี2ชนิด ชนิดที่1คือสามารถจุดไฟได้ ชนิดที่2สามารถรับประทานได้ ชนิดที่จุดไฟได้นั้นทำมาจากพืชผลผลไม้ต่างๆนะครับสกัดมาจากสิ่งที่สะอาด ไอชนิดกินได้ก็สกัดมาจากสิ่งที่สะอาดนั่นก็คือการหมักหรือการดองจนกระทั่งเกิดมาเป็นแอลกอฮอล์ แต่ชื่อของมันไม่น่ากินตั้งว่าเบียร์ เบียร์ก็คือคอมรุนก็คือสุรา แต่ปัญหาบอกว่าฮาลาล นักเรียนคงจะจำได้นะครับว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นในประเทศมาเลเซียเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว ที่มีหญิงสาวคนหนึ่ง ไปดื่มเบียร์ แล้วถูกทางการมาเลเซียจับได้ แล้วก็ศาลตัดสินลงโทษ ให้ตีถึง6ทีด้วยกัน ทั่วโลกออกมาประณามประเทศมาเลเซียอย่างหนักว่าค่อนข้างจะปิดสิทธิ มนุษยชนของคนในประเทศ ที่ห้ามดื่ม สิ่งเหล่านี้ พอไปดื่มแล้วต้องถูกลงโทษอย่างหนักเลย แต่เขาไม่รู้ครับว่านี่เป็นกฎหมายของ Islam ที่ได้กำหนดเอาไว้ในชะรีอะห์อิสลามียะห์ ได้กำหนดเอาไว้เป็นกฎหมายในการดำเนินชีวิตของ Muslim ทุกคน เขาจึงเอาไปประณาม เราในฐานะที่เป็น Muslim เราก็ชี้ให้ชัดเจนว่าหลักการ Islam เรานั้นเป็นอย่างไรว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องห้าม แม้แต่ท่านไซนาอุมัรที่นักเรียนเรียนเองนะครับลูกของท่านคืออับดุลเราะห์มานดื่มสุรา ผลที่สุดสั่งให้เจ้าเมืองในประเทศอียิปต์ลงโทษ แล้วก็ให้ส่งตัวกลับมา ท่านไซนาอุมัรก็ลงโทษลูกชายของท่านนั้นเป็น2เท่า นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์มาสั่งให้กับพวกเราได้ปฏิบัติกัน ตอนนี้เรามาดูปัญหานี้ครับว่าเบียร์ปราศจากแอลกอฮอล์ ได้มีนักวิจัยหลายหลายที่ด้วยกัน ผู้ขออ้างอิงนะครับเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือกลุ่มยุโรป ที่เขาอนุญาตให้เปิดบริษัท ผลิตเบียร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์ แต่ก็มีวงเล็บว่าอนุญาตให้มีแอลกอฮอล์หลงเหลืออยู่ได้ 1% เนื่องจากอะไรครับไม่สามารถทำให้แอลกอฮอล์นั้นระเหยได้หมด เพราะฉะนั้นการหมักจากผลไม้แน่นอนครับมันจะเกิดแอลกอฮอล์ และคำว่าแอลกอฮอล์นี้ระเหยออกไปก็ยังมีส่วนผสมอยู่ แต่ที่มีขายอยู่ในกลุ่มอาหรับเช่นประเทศซาอุดีอาระเบีย วัลลอฮุอาลัมครับ วัลลอฮุอาลัม ถึงแม้ว่าจะ กินแล้วไม่เกิดอาการมึนเมา กินเข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะไปตรวจเลือดแล้วพบมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อยู่ในเลือดได้ แต่ชื่อเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยกับสิ่งที่ฮารอมุนฮารามแล้ว เพราะฉะนั้นคำพูดของท่านนบีนี้ได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนครับว่าสิ่งที่ฮาลาล ใบยินชัดเจน สิ่งที่ฮารอมชัดเจน แต่ปัญหาในเรื่องของเบียร์ฮาลาลหรือปราศจากแอลกอฮอล์นี้ เมื่อเรายังหาข้อยุติไม่ได้ เราก็จะใช้ข้อตัดสินของบรรดานักวิชาการต่างๆที่เป็นอยู่ในโลกอาหรับ และประเทศใกล้เคียงที่เป็นประเทศ Muslim หรือไม่ใช่ Muslim แต่เขามีคณะกรรมการกลาง Islam ได้ฟัตวาเกี่ยวกับเรื่องของเบียร์ที่ปราศจาก แอลกอฮอล์นี้ไว้อย่างชัดเจน เช่นในดารุลอิฟตาของประเทศอียิปต์นักวิชาการอียิปต์ได้บอกตอบออกมาอย่างชัดเจนเลยครับว่า เบียร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์นี้ ถือว่าฮารอม เพราะเริ่มต้นจากการมีแอลกอฮอล์และทำให้มันระเหยแต่การระเหยของแอลกอฮอล์ก็ยังหลงเหลือความเป็นแอลกอฮอล์อีก 1% ก็ถือว่าฮารอม ส่วนในคณะกรรมการกลาง Islam ของประเทศสิงคโปร์ ก็มีการฟัตวาออกมาชัดเจนครับว่า ทำยังไงแอลกอฮอล์ก็ไม่ออกจาก ผลไม้ที่หมักดองเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอม แต่ก็มีจากดามัสกัส ประเทศซีเรีย ได้ออกมาพูดว่า สิ่งใดที่ไม่ทำให้เกิดความมึนเมา ถือว่าสิ่งนั้นยังไม่ใช่สุรา ไม่ถือว่าฮารอม แต่ประเทศที่ตอบออกมาว่าฮารอมมุนนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนั้นมีมากกว่า เราในฐานะที่เป็นลูกหลาน เป็นอุมมะห์ของท่านนบี เราก็ต้องใช้คำตัดสินที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่าฮาลาลก็ชัดเจน ฮารอมก็ชัดเจน แต่ตอนนี้มันดูเหมือนกับยังไม่ชัดเจนมันตกตำแหน่งที่3ครับคือชุบะฮาต คำว่าชุบะฮาตก็คือสิ่งที่คลุมเครือ แต่สิ่งที่คลุมเครือนี้ท่านนบีก็ตอบเอาไว้อีกว่า ถ้าเราไม่แน่ใจนะ อย่าเอาตัวเข้าไปยุ่งให้คิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ฮารอม และถ้าถามว่าถ้าเราไม่ไปดื่มกินไอ้เบียร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์ถามว่าเราจะตายไหม ได้รับคำตอบเลยครับว่าไม่ตาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเราให้ตำแหน่งของเบียร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์นี้อยู่ในตำแหน่งของชุบะฮาต หรือตำแหน่งที่บอกแล้วครับว่า มันยังเกิดข้อสงสัยคลุมเครือก็ให้อยู่ในตำแหน่งของฮารอมเราก็ไม่เข้าใกล้ไปในสิ่งนั้น เรามาดูหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับบอกว่า อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยจากเขาได้กล่าวว่าท่านรอซูลได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะตะอาลา ตอยยิบะตุลลายักบะลุอิลลาตอยยิบัน แท้จริงอัลลอฮ์ทรงบริสุทธิ์ พระองค์จะไม่ทรงรับนอกจากสิ่งที่บริสุทธิ์เท่านั้น วะอินนัลลอฮะอะมารอลมุมินีนะบิมาอะมารอบิฮินมุรซาลีน และแท้จริงอัลลอฮ์ทรงใช้มุมินให้ปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ให้บรรดารอซูลมาสั่งมาสอนพวกเราก็ลัลลอฮุตะอาลาดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ว่า ยาอัยฮัลลซีนาอามานูกูลูมินตอยยีบาติมารอดักนากุม โอ้รอซูลเอ๋ยสู่เจ้าจงบริโภคสิ่งที่ดีมีประโยชน์และจงประกอบแต่ความดีและพระองค์ ทรง ได้สอนได้สั่งได้บอกพวกเราเอาไว้ว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายสู่เจ้า จงบริโภคแต่สิ่งที่ดีจากสิ่งที่เราประทานให้เป็นเครื่องปัจจัยยังชีพเพราะฉะนั้นจากอายะห์อัลกุรอานนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ มันอยู่ในตำแหน่งของคำว่าชุบฮาต คือยังคลุมเครืออยู่ ยังไม่ชัดเจน แต่ครูได้บอกไปแล้วครับว่าแอลกอฮอล์นั้นมันระเหยไม่หมดมันยังหลงเหลืออยู่ 0.1% เพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินได้อย่างชัดเจนว่ามันน่าจะอยู่ในส่วนของคำว่าฮารอมุนจากคำว่าชุบฮาต เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับว่าให้พวกเรานั้น ไม่ต้องมาตั้งข้อสงสัย ว่าสิ่งที่เขาได้นำเอามาขายแล้วก็โฆษณาว่าเป็นเบียร์ฮาลาลนั้น มันจะรับประทานได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าใครรับประทานไปแล้วเราก็เตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังในความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ จะให้กับพวกเราทุกคนได้พ้นจากความชั่วความเลวเหล่านี้ให้ออกห่างจากเราไปอาอูซุบิลลามินซาลิกครับหวังว่าสิ่งที่ครูพูดมานี้นักเรียนทุกคนและบรรดาพี่น้อง Muslim ทุกคนนั้นจะเกิดความเข้าใจดี ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกกับเราทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์